กองทัพเรือเองจะเสนอให้รัฐบาลจัดซื้อเรือดำน้ำเข้าประจำการค่ะตามแผนพัฒนายุทธศาสตร์กองทัพเรือไทยให้ทันสมัยมากขึ้นนะคะโดยโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเพื่อประจำการในกองทัพเรือเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยโดยพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือค่ะท่านได้บอกเอาไว้อย่างนี้นะคะท่านบอกว่าได้มีการเสนอโครงการจัดหาเรือดำน้ำไปที่รัฐบาลแล้วคาดว่าจะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้แหละโดยเรื่องยังอยู่ที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในระหว่างนี้กองทัพเรือก็มีคณะกรรมการอำนวยการในการพิจารณาคัดเลือกแบบว่าจะจัดหาจากประเทศใดให้มีความเหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุดการพิจารณาจะดูเป็นภาพรวมของทั้งโครงการไม่ได้เจาะจงว่าจะซื้อกี่ลำแบบไหนหรือว่าจากประเทศใดแต่ต้องดูเรื่องของระบบและการบำรุงรักษารวมถึงการฝึกด้วยแอบกระซิบคุณผู้ชมนิดนึงว่าก็เพิ่งมีข่าวอีกนะคะว่าอเมริกาเนี่ยมีข้อเสนอที่จะขายเรือดำน้ำให้เรานะ
ฮะ มีมีก่อนหน้านี้ไงถ้าเราไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็แปลกๆอยู่
อืม นั่นแหละ ก็แหมคุณแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราเยอะอ่ะ
ฮะ อ่าอ่า
จีนก็มาเห็นไหมมาเป็นแขกกลาโหมเรารัสเซียก็เพิ่งจะเป็นเพื่อนแท้กับเรารัสเซียเขาก็มีเรือดำน้ำน่ะ
ฮะ ออกจะชัดเจน
เออนะคะต้องรอดูค่ะว่าเราจะเลือกใครนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราเลือกได้นะดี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 ฉันชอบพลเรือเอกไกรสรได้ระบุต่อนะคะว่าหากรัฐบาลอนุมัติให้จัดหาเรือดำน้ำในขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในทันทีนะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการต่อเรือเมื่อรวมถึงการส่งบุคลากรไปศึกษาอบรมให้เกิดความเชี่ยวชาญอีก
เลือกได้ <laughs> เลือกได้
หนึ่งถึงสอง ปีรวมเวลาก็ ห้าหก ปีล่ะจึงจะนำเข้าประจำการได้ถ้าไม่เริ่มทำตอนนี้ก็คงต้องรอกันอีกนานค่ะในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์เขาก็มีประจำการกันมาหลายปีแล้วและเห็นว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์แผนการพัฒนากองทัพอีกต่างหากนะคะนอกจากนี้มีรายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกแบบโดยให้พลเรือเอกณรงค์พล ณ บางช้างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานคณะกรรมการโดยให้พิจารณาอย่างเป็นอิสระยึดข้อมูลและความเหมาะสมกับประเทศไทยให้มากที่สุดภายใต้กรอบงบประมาณที่รัฐบาลจะอนุมัติให้โดยขณะนี้มีหลายประเทศเสนอขายเรือดำน้ำให้ไทยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้
อืม
จีนรัสเซียเยอรมนีฝรั่งเศสและสวีเดนค่ะ
เห็นไหมเนื้อหอมขนาดไหน
เนื้อหอมมากสำหรับแนวความคิดในการจัดซื้อเรือดำน้ำเพื่อประจำการในกองทัพเรือก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชานะคะแต่ว่าถูกคัดค้านจากหลายฝ่ายถึงความไม่เหมาะสมจึงมีการล้มเลิกโครงการไปจนกระทั่งปัจจุบันก็มีการรื้อฟื้นโครงการขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง